เรามาเริ่มข่าวแรกกันที่ข่าวของสาวร่างเล็กคนนี้ดีกว่าค่ะ พี่ออมสุชา หลังจากที่มีงานถ่ายแบบเซ็กซี่ไปกับช่างภาพฝีมือดีอย่างพี่จอนนะคะ แล้วก็มีคนบอกด้วยค่ะว่าพี่ออมเนี่ยเซ็กซี่ไม่ค่อยขึ้น ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะรู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีผลงานเซ็กซี่ให้เราได้เห็นกันอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปถามพี่ออมกันเลยดีกว่าค่ะ
เพราะเคยถ่ายแบบเซ็กซี่กับช่างภาพมากฝีมืออย่างจอร์จธาดาสำหรับนางเอกสาวแบ๊วออมสุชา แต่งานนี้ดูเหมือนว่าหลายคนจะไม่ค่อยอินกับลุคนี้ของสาวออมเท่าไหร่ค่ะ เพราะชินกับลุคแบ๊วใสมากกว่า ไม่รู้ว่างานนี้สาวออมจะว่ายังไง และจะมีถ่ายแบบเซ็กซี่กว่านี้อีกไหม พอได้เจอสาวออมเลยต้องให้เจ้าตัวมาตอบถึงเรื่องนี้สักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
แฟนคลับทุกคนชอบมากเหอะชอบจนเซอร์ไพรส์ตอนแรกเรารู้สึกว่าแฟนๆจะแบบเฮ้ยไม่ชอบหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยดูดีนะก็ไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนมอง แต่เราไม่ได้บอกว่าเราเซ็กซี่หรือเราเป็นอะไรคือเราไม่อยากจำกัดตัวเองว่าเราเป็นอะไรประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องทำอะไรได้หลาย ๆ แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะมันก็เป็นทางของเรา <laughs> ถ้าเซ็กซี่เราก็ได้แค่ประมาณเนี้ยเนอะถ้าเกิดเราเป็นอะไรที่มันมากกว่านี้มันอาจจะ ดูไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่า ดูพยายามมากเกินไปหรือเปล่า เราก็ รู้ว่าเราทำอะไรได้แค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่างานเซ็กซี่นี่ก็ไม่ใช่ทางถนัดของออมเลย
โอ้จริงๆแล้วไม่ใช่
แล้วถ้าสมมติมีติดต่อเซ็กซี่มาอีกเราจะแบบรับไหมคะ
<laughs> เออจริงๆเราต้องดูองค์ประกอบอะค่ะดูโปรเจกต์ดูองค์ประกอบดูอะไรหลายๆอย่างดูคอนเซปต์อะไรอย่างงี้ด้วยว่าเป็นแบบไหนแต่ถามว่า อยากไหมครั้งหนึ่งจริงแล้วอยาก
สาวออมก็เผยว่ากระแสถ่ายเซ็กซี่กับจอร์จธาดานั้นดีมาก อาจจะดูขัดกับลุคบ้าง แต่เป็นในเรื่องของงาน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีถ่ายเซ็กซี่สักครั้งในชีวิตบ้างค่ะ
เป็นสาวเซ็กซี่ที่แอบเผ็ดไม่เบาเลยนะคะ ถึงใครจะมองว่าดูแบวมากกว่า แต่จีน่าว่าจริงๆแล้วพี่ออมก็เซ็กซี่ได้เหมือนกันนะคะ